เหยียบปักมัน
อันไหนเบรกนี่เบรกใช่ไหม
เหยียบนะ เออ ไป ค่อยๆเออไป มันจินักใช่นะลูกพยายามเก่งใจไว้ ไปไปเดี๋ยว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  มันกลับมาคือมอไซค์เดี๋ยวนี้ลูก
เอาเหรอ
เออมาคือมอไซค์เดี๋ยวนี้คนขับ
แม่เอางั้นแม่ครับ
ขับยาวลังนั่นหลังนั่นเนี่ย
เออคือยากแค่
เนี่ยก็ไปขับว่าเป็นเนี่ยเดี๋ยวลูก
เฟ้ย
ทำไม you ไม่รู้
ไอ้ไม่รู้มาม่ามาม่า said it's not the same ไอ้ motorbike
Yeah.
มันบ่นั่นนะลูก
เออ
บางคนขับมอไซค์ได้ขับอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้
เออมันขับมอเตอร์ไซค์ได้แต่ว่าขับนี้ไม่ได้อะ
อืม โอ้ยแม่ขับจะแรกมันนี่เตะสอดหลายแม่สตาร์ทยังไงก็คนอ้างพุ่นอ่ะเอาแม่ผู้เดียวน่ะ
ไปค่ะเราจะไปจับปลากันนะคะทุกคน ไปจับปลากัน
เข้าไปในสวนในป่ามันพุ่นน่ะรถเดี๋ยวเป็นกระตักไป
ไปเลย บรรยากาศรอบๆ
มาลูกมาเร็ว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 
ถึงแล้วทุกคน นี่นะคะ เราจะมาจับปลากัน นี่นะคะ สระปลา ไปค่ะ ตามแม่ไป ไปจ้ะ
เดี๋ยวหนูก็ย่างขึ้นมากินนั่น
เข้าไปจับปลา
ลงสนิทยากหลาย
นี่มาแล้ว
เจ้าก็ได้
เฮ็ดแห้งหมดละ เฮ้ยบักดอก เฮ็ดแห้งหมดแล้วเน่าแล้ว แข็งคือน้ำแข็งเยอะแต่
ไปซื้อน้ำแข็งกันนั้นมาคนไปเอาเกียร์กันนั้นมา
เกียร์จังไม่ได้ซ้ำ
เป็นยังอ่ะ
เดี๋ยวน้องแสงจะมา บอกน้องแสงกับป้าหนูแล้วบอกป้าหนูแล้ว
นี่นะคะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่ตุ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูในช่อง YouTube นะทำคลิป
โอ้ ปลากงมปลาคอบ่ ปลาคอตัวละห้าโลเขาขึ้นไปแล้วขนาด
จ้า
เลยปลาคอปลาสลิดอ่ะ มันไปให้ปลาคอในถังน่ะ
ไหน
ถังเขียวน่ะ มาแม่มาแม่ โอเล่โอเล่
ไปแล้วไปแล้วล่ะไปแล้วไปโดนเสิร์ฟแล้วก็อยู่ห้องแล้วล่ะอ่ะไอพี่มาแล้วแหละไปเด้อ
ไปไป
นี่นะคะ
ไปทัด
แม่
เอา ถ่ายคลิปทำคลิป อืม กำลัง
อุ้ยปลาช่อนตัวเบ้อเลยค่ะ
ยังไง
นี่แหละหอยหอยนางจองนะยายหลาด
โอ้
นางจะเอาบนเลย
คุณเก็บเอาคนนะไม่เก็บแต่กูถังตั้งไว้คุณน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวสิมากินไหวเนาะ
บอลน่าจะเอาไปพูน
ยังยังคนกินอยู่นะ
โอ้ย
ยังนั้นผู้กินเป็นอยู่
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนดังสิลุงสีเป็นจังใดแน่
ไม่อยากอายกันนู้น
ท้องไหม
ฮะ
ท้อง
เก็บทอง เป็นยังคือเก็บทอง
มีปวดท้อง
ธรรมชาติ
โอ
ธรรม้ชาติ
เออ
ผู้ใดอยากได้ปลาใส่เกียร์มาเฮ็ดเอาเด้อบ่ให้ดอกเด้อ
จ้า
ให้เฮ็ดมันเด้อ
ประเทศไทยดอกเตี้ย
พ่อกันมุดขี้ตมพ่อปันเด็กน้อยแล้วปะเนี่ยดำเบิด
เนี่ยคนนิ่งคนนิ่ง
ฮันนี้
ทางคุณน่ะเดี๋ยวไปไม่ใช่ของเดี๋ยวไปหน้าโอ้ย
ทางไม่ต้องตัวด
เนี่ยไม่ต้องไปคนภูเขาไฟเนี่ยเนี่ยคนนิ่ง
มืดมืด มืด
ตายางลงแอนลมเสีย
ำอยากเปลี่ยนสีผิวไหม
เออ
ต่อไม่คุณ
มันบ้านได้เบิดติข้างใน
กำลังที่เอาขึ้น โอ้เด้อโอ้โหเด้อ
นี่นะคะกำลังจะเอาปลาช่อน รอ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  เอาตัวใหญ่ๆเลยเด้อ <laughs> ได้แล้วได้แล้วทุกคน เย้
จม
ปลาคอ
เอาตัวอยู่ในถังเดียวสองสามตัวป่ะ
เออ
เอาเอาใส่สวิงมาดู
เออ ได้แต่ว่าตัวไม่ใหญ่แม่เออ
นี่
โอ้
โอ้ปาติโท
เออน้อยๆแป๊บนึงอะชอชอเดี๋ยวซูม ปลาทอทุกคนใหญ่มาก อันนี้แผนกจับนะคะทุกคน ส่วนอันนู้นแผนกทำปลา นี่นะคะคุณยาย คุณยายเก้าสิบกว่าแล้วใช่ไหมแม่ เออ ส่วนตัวเรานะคะคือแผนกกิน <laughs> แม่ แม่
ได้ปะ
ครับ
ประจำเลย
ว้ายฉันน้อยเองไหนเมียที่หาเห็นน่ะ นึกจะได้
น้าอ้อย
ให้ได้ที่หาเห็นให้ได้เมียที่หาเห็นน่ะมาที่ไหน
ทำแต้มได้ตลอด
ฮะ
ให้ได้เมียที่หาเห็นมาเนี่ย
นี่แหละคนดิ่งมาต้องไปเอาคนภูเขาไฟแบบนี้เลย
มืดมืด
ทำแต้มนี่ได้ตลอด
อ่าได้อีกตัวนึงแล้วเลย
เน่ได้อีกแล้ว ปลาช่อนนะคะทุกคนได้อีกแล้ว
ใหญ่
เออ
ดูไหมมันตัวยังไงตัว
โอ้ตัวเยอะกว่านี้
เออ อุ้ยยุง
มันโมกี่ตมไหนน่ะตัวนี้ปลาสลิดหนูนั่นนั่นนั่นตัวมันไง
เฮ้ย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  ไหนแม่แม่แม่
โอ้ ปลาสลิดตัวนี้
แม่ลงไปเอาปลา ปลาสลิด มันอยู่ตรงขี้โคลนนะคะไหนไหนไหน โอ้ ตัวเบลอเลยทุกคนปลาสลิด
อ้าวอ้าวเอาไปใส่ของ
ไปของเจ้านี่ไหม
ของหอยอยู่ข้างในครับ
คุณหาของตั้งด้วยคุณ
จับให้อยู่เด้อ
ที่ดีตัวนึง
เดี๋ยวมาเลี้ยลงมาเด้อ
นี่มันจะ เห็นบอก
โอ้ยยังอ่ะ
อ้าว
ยัน โอ้
ตัวเบลอเลย
ที่นอนอยู่ดีแค่นู้นจักมันออกโทรทัศน์เต็มไหม
เด็ดหางคุณตัวมันไงลูก
เออ
เขาตีเงียบๆเลย
แม่ดูปลาสลิดแม่โชว์ก่อนสิ อ๋อ
ปลาสลิด
ผ่านไปสักพัก
นี่นะคะทุกคน
อันนี้มันตัวใหญ่เติบเลยนะมันมันมันยาวขนาดนั้น
เออคือว่าตั้งสูบไว้ทำทางพักเนี่ย
ตอนนี้ได้ปลาเยอะแล้วนะคะ
บุพักอันนี้หัวดอกคือ
หยุดแล้วไม่จับแล้วนะคะปล่อยน้ำลงแล้ว
ตั้งสูบเลย ตั้งสูบตอนพักเนี่ย ตั้งสูบแม่ถ้าที่สูบอ่ะ
นี่คุณยายนะคะอายุเก้าสิบกว่าแล้ว
โอ้เขาเสียววางนี่ก่อนเด้เขาเสียววางทิ้งก่อนเด้
แมน สูบแต่ว่าบ่สูบตอนนี้
ปลาในถัง
น้อยพูนเที่ยวปลูกมันปลูกอะไรแบบนี้
เออเออบ่เอาเอาวางนี่เด้แม่วาง
อันนี้ทีมงานพักยก
ทีมงาน ถามแล้วพงเข้าสู่จอ
อันนี้ทีมงานพักยก
อย่าดองเอา เอาอย่าต้มนะ
เช้าแล้วไหมไหมใช่ไหมพี่ตุ๋ยไม่จับอีกแล้วใช่ไหม
จัว
ปล่อย
หมด
จัวจัว
น้ำใส่แล้ว
ปลดแล้วโอเค
ยอปะ
คืออะไร
อย่าต้ม
โอเคมา
ใช่ไหม
สมุนไพร
สมุนไพร
มันจับไม่หมดใช่ไหมเนี่ย
เกี่ยวอะไรวะ
สมุนไพรนะคะสมุนโอ้ฮอนแป๊บนึงฟุย
ไม่ส่ง
เดี๋ยวเหนียว
นะ
คิดว่า
พอพอ
ฮอน
จับเหรอ
ห่อนค่อยๆกิน
ถึงปล่อยน้ำทำไมถึงปล่อยน้ำลง
น้อยๆคือบ่ฮอน
ค่อยๆกิน
ไว้เขาจะจับข้างบน
ลุงแสง
อืม
นี้อันนี้พอแล้ว
ขอบคุณครับ
ปล่อยมันอีกอ่ะ
อืม
มันคืออย่าง
ปล่อยมันทำพันต่อจ้ะ
อืม
มันคือยาสมุนไพร เดี๋ยว
นี่นะคะมาจับปลากันนะคะ
แค่ขึ้นที่ละซีละหอ
จับตั้ง
กำลัง
ไปก่อนนะคะทุกคน
แล้วหลุมรวมเมื่อวานนี่แหละว่า
บายบายหน่อย
เป็นร้อย
ดุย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 
ทีมงานบ๊ายบาย
ตัวจะกลับพร้อมกันกลับกันนะ
ไปไปที่เก่าต้นมัน
ฮะ
บ๊ายบาย
ไปใส่วางนี่ไว้ก่อน
เออเอามาปล่อยนี่ซะ
เอามาวางไว้ซะไม่ต้อง
รถติดลม